สีสันหาเสียงโค้งสุดท้าย จูงน้องควายเผือก ลุยท้องทุ่งนา โชว์หว่านแห รับฟังปัญหากลุ่มเกษตรกร แจ๊คหรือดรแจ๊ค ดรพงษ์พัฒน์ จินดานุรักษ์ ผู้สมัครสสพรรคภูมิใจไทยเขต สาม จังหวัดนครราชสีมา ลุยอ้อนคะแนนหาเสียงช่วงโค้งสุดท้าย จูงน้องควายเผือก ลุยท้องทุ่งนา พบกลุ่มเกษตรกรชาวไร่ชาวนาในพื้นที่ตำบลสำโรง อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมาร่วมทำกิจกรรมกับชาวบ้าน ทั้งจูงควายเผือก หว่านแห จับปลา เดินแนะนำตัวเองถึงกลางทุ่งนา รับฟังปัญหาของพี่น้องกลุ่มเกษตรกร ที่เดือดร้อน โดยเฉพาะเรื่องปัญหาปุ๋ยที่แพง ปัญหาน้ำท่วม น้ำแล้ง ระบบชลประทานไม่มี ต้องอยู่แบบรอฟ้ารอฝนเรื่อยมา นอกจากนี้ยังโชว์หว่านแหที่โชว์ลีลาไม่ธรรมดา พร้อมฝากสสท่านใดที่เข้าไปในสภาแล้วช่วยหันหลังมาช่วยกลุ่มเกษตรกรแบบจริงจังสักที
ไอ้นั่นเนาะไม่มีไม่ได้ทำไอ้นี่ไว้เนาะ เอามาพาดเลยไหมแจ๊ค
เบอร์ห้านะครับ วันนี้ว่างเว้นจากการหาเสียง ขออนุญาตเป็นส่วนตัวหน่อยนะครับ มาพบปะพี่น้อง ตามท้องไร่ท้องนานะครับ ดูวิถีชีวิตของชาวบ้าน เป็นปัญหามากนะครับ ปุ๋ยแพงนะครับ น้ำท่าต้องรอ ตามมีตามเกิดตามธรรมชาติ ระบบชลประทานไม่มีนะครับ ต้องมาเจอจริง ๆนะครับ เพื่อนๆหรือพี่ๆที่อยู่ในสภา จะได้พบเห็นนี่คือปัญหาพ่อแม่พี่น้องจริง ๆนะครับ อยู่รอฟ้ารอฝนไม่ได้แล้วครับ ประเทศเราอยู่กับที่เหมือนถอยหลัง เราต้องช่วยกันนะครับ ฝากด้วยนะครับภูมิใจไทย เบอร์เจ็ดและผมเบอร์ห้าเขตสามขอบคุณครับ
ปวริษา อุ่มพิมาย ทีมข่าว News24 รายงาน